สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ในช่องกาฟิวส์ลำเพลิน Official นะครับ ยังไงก็วันนี้มาอยู่ที่บ้านหนองฮูจังหวัดศรีสะเกษนะครับ วันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับที่อยู่เราวันนี้มันก็จะสูงนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันต้องอัพเวทีขึ้นมาเดี๋ยวให้ดู นี่ อันนี้เลยตอนนี้เขาก็กำลังทำเวทีกันอยู่นะครับ อันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะ อันนี้คือเราของเรานะครับ วันนี้มันจะสูงกว่าปกติที่บอกว่าสูงคือ เขาเสริมตรงนี้ไง เพราะว่าพื้นมันอาจจะไม่เท่ากันอย่างนี้หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เสร็จแล้วนะ วันนี้ต้องล้อมหน่อยเพราะว่าอากาศค่อนข้างเย็น ตอนนี้นะครับมีห้องน้ำอยู่ใกล้ๆ โอ้ลมพัดแบบเนี่ยดูทุกคนดูดิ ลมโชยอย่างนี้ตลอดเลย เดี๋ยวจะพาออกไปเดินเล่นนะครับ ตอนนี้ก็จะอยู่อยู่ในนี้ก่อน แป๊บหนึ่งนี่เราเข้าแต่ละคนก็จะปิดเพราะว่าวันนี้ลมค่อนข้างแรงนะครับ เห็นไหมปิดหมดเลย อุ้ยไม่โฟกัส โอเค ทุกคนเดี๋ยวพาออกไปดูดูข้างนอกนะครับ ไปกันทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูข้างหน้านะครับ ว่าแบบมีอะไรบ้างนะฮะ วันนี้ซึ่งเป็นงานแข่งเรือนะครับเดี๋ยวให้ดูตรงนี้นิดนึงก่อน อันนี้คือแบบเขาเรียกอะไรแม่น้ำเหรอ ใช่ สวยมาก อุ้ยอุ้ยใครครับเนี่ย
ยังไม่ได้แต่งหน้าเลย
อุ้ยถ้าใครอยากดูหน้าตอนแต่งก็ไปดูคลิปหน้า เอ้ยคลิปคลิปก่อนหน้านะ <laughs> แกงกันแล้วหนึ่ง อันนี้นะครับช่างกำลังทำทำเวทีนะฮะ อันนี้ด้านหน้านะครับเมื่อกี้ให้ดูด้านข้างไปว่าเขากำลังทำกันอยู่นะ โอเคนะครับ โอเคเลย เรียบร้อยนะฮะใกล้เสร็จแล้ววันนี้นะครับเป็นวันพฤหัสก็จะมีการไหว้พระด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแดนเซอร์ทุกคนศิลปินทุกคนทุกๆคนเลยนะครับ ก็ต้องแบบว่าเตรียมตัวตัวเอง นิดนึงนะฮะจะได้มาทันนะครับนะฮะตอนนี้ด้านหน้าเวทีก็เริ่มมีกระดาษนะครับ มาปูแล้วเรียบร้อยอุ้ยลมแรงมากเลย เห็นไหมทุกคนก็จะเอาหินนะครับมาวาง มาวางกันไว้นะ นี่ถ้าหินยังไม่สะใจนี่เลย มาทั้งต้น <laughs> เขาก็เขียนป้ายนะฮะนี่ อันนี้ของใครอ่ะกำนันเจแตนบ้านกล้วยนะครับขยับนะจ๊ะเจแตนโอเค มันคงไม่มีใครขยับหรอกครับ ไม้ใหญ่ครับ <laughs> หลายๆคนนะฮะ นี่โอ้ยนี่ถ้าใครพับไว้ไม่ดีก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะเริ่มปลิวนะครับด้านหน้าเวทีก็ จับจอง พื้นที่กันเยอะแล้ว โอเคครับเดี๋ยวพาไปดูข้างหน้าแล้วกันครับ นี่อันนี้ก็คือแบบว่าวันนี้นะคะเขามีงานแข่งเรือบ้านหนองหอยอ่ะสิ่งที่นี่ไม่ใช่บ้านหนองหอยแต่ก็มีการแข่งเรือได้นะคะ <laughs> ไอ้มุกอะไรเขาเนี่ย นี่อันนี้ที่อีเซ อ่ะ วันนี้เขาแข่งเรือกันตรงนี้ใช่ไหมไม่ได้เดินมาดูนะครับแต่คาดว่าตรงนี้แหละ อ๋อมีทั้ง มีทั้งมวยทะเลเอ๊ะที่นี่ไม่ใช่ทะเลนะ <laughs> แต่ก็แข่งได้อุ้ยแต่บรรยากาศดีนะ อืม โหดีเลยอ่ะ เห็นไหม เขาแข่งเรือจริงๆแหละเพราะว่าถ้าสังเกตดีๆมันจะมีผ้านี่ ผ้าน้ำเงินกับผ้าแดงตรงนี้นะครับตรงนั้นคือผ้าขาวม้าน่าจะตรงกลาง โอ้ นี่ บรรยากาศเย็นๆก็ประมาณนี้นะครับ เมื่อวานเจอที่สวยวันนี้ก็ที่สวยอีกแล้ว บรรยากาศดีมากๆเลย ตัดภาพไปที่การหาของกินของเราดีกว่า วันนี้จะได้อะไรไปกินกับข้าวแต่วันนี้ข้าวลงครัวนะครับมี ผัดแตงใส่หมูสุดยอดเดี๋ยวหาอะไรไปกินนิดหน่อยนะฮะก็ โอเคแล้วโอเคครับไปดูกันดีกว่า นี่หลังจากเดินออกมาตรงนั้นนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศร้านขายของ เวทีสาวน้อยอยู่ตรงนั้น นะ <coughs> ช่วงนี้อากาศเย็นๆนะครับ เดินดูของนะครับ มีแบบหลากหลายอย่างเลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านพวกก๋วยเตี๋ยวนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวร้านข้าว มองทางไหนก็ร้านก๋วยเตี๋ยวเยอะอยู่นะครับ ก๋วยเตี๋ยวข้าวยำแนวแนวเนี้ย ลูกชิ้น ทั่วไปปลาปิ้ง รถออกแล้ว แสดงว่าพิธีจะเสร็จแล้วนะครับ <coughs> แม่โดม ซื้อน้ำแน่นอนดูแล้ว โอเคครับขออนุญาตเดินช้อปปิ้งหา ของกินแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวมาให้ดูว่าได้อะไรบ้างโอเคครับผม นี่นะครับก็คือ สิ่งที่ได้มานะจากเมื่อกี้ที่บอกไปนะ ได้ลูกชิ้นเอามากินกับข้าวเหนียวแล้วก็นี่เลยอันนี้คือโดนัท ของเล็กๆน้อยๆส่วนอันนี้เป็นอาหารครัวเราเองนะครัวสาวน้อยก็จะเป็น แตงใส่หมู นี่ผัดแตงใส่หมูแบบฉ่ำๆเลย แล้วก็เป็นข้าวเหนียวที่มีทุกๆงานอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือข้าวเหนียว สิ่งที่วันนี้ซื้อมาเพิ่มเติมก็คือ อันนี้ก็ไม่เคยกิน เลยลองซื้อมากินนะฮะเขาเรียกว่าข้าวจี่ชุบฟักทองนะครับ ชุบฟักทอง ลองกินดูไหมลองกินดูเลย อันนี้ไม่เคยกินนะเนี่ย เห็นไหมชิ้นยังใหม่ๆอยู่เลยคือว่ายังไม่ได้กิน ไม่เคยกินไงก็อยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไง ให้ feel เหมือนขนมแต่ไม่หวานไง เป็นแบบจืดๆแต่ไม่กลิ่นฟักทอง แล้วก็มีอีกแบบหนึ่ง อันนี้มันก็จะเป็น ไม่ชุบอะไรเลย แต่แบบเขาเรียกว่าโรยเกลือแล้วก็ปิ้ง อันนี้ลองชิมแล้วเมื่อกี้แอบชิมไปแล้ว ก็เป็นข้าวเค็มๆ แต่กินกับกับข้าวมันน่าจะอร่อยนะครับ ยังไงคลิปนี้นะฮะก็จบไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปกินข้าวก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะ ยังไงก็ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย